เพชรยนต์สวัสดีค่ะ สวัสดี FC น้องจ๊ะจ๋ารถสวยเกรด A ทุกท่านนะคะ วันนี้มีกระบะตอนเดียวนะคะ เข้าใหม่สำหรับคนที่อยากได้นะคะ รถสวยๆเกรด A นะคะ วันนี้น้องจ๊ะจ๋าอยู่ที่เดิมที่บริษัทเพชรยนต์ค่ะนะคะ ก็รีบรีวิวนะคะให้ FC หลายท่านที่ตามหาและรอคอยรถรุ่นนี้อยู่นะคะ บอกเลยว่าคันนี้นะคะไม่น้อยแล้วก็ราคาถูกด้วยนะสำหรับคนที่อยากได้กระบะตอนเดียวไว้ทำมาหากิน หรือวิ่งทำงานนะคะทำกิจการส่วนตัวจะเอาไว้ใช้ในไร่ในสวนนะคะขับนะคะทำงานนะคะทำมาหากินบอกเลยคันนี้ตอบโจทย์แน่นอน เป็นกระบะตอนเดียวนะคะของ Toyota Revo นะคะปี 2018 ตัวนี้เป็นเครื่อง 2.4 ตัว J นะคะราคาเริ่มต้นเพียง 349,000 บาทเท่านั้นนะคะซึ่งเป็นรถแท้รถเดิมนะคะโครงสร้างเดิมบอดี้เดิมทั้งหมดเลย ตัวนี้เป็นเกียร์แมนนวลนะคะสีขาวเดิมทั้งคัน ใครสนใจนะคะกดรายละเอียดนะคะ คลิกลิงก์นะคะ ดูรายละเอียดใต้คอมเมนต์ได้อีกทีหนึ่งนะคะสำหรับคนที่อยากจะซื้อสดนะคะหรือจะฟรีดาวน์คันนี้ตอบโจทย์ลูกค้าแน่นอน ผ่อนนะคะผ่อนเริ่มต้นอยู่เพียง 6,000 บาทสำหรับคนที่ฟรีดาวน์นะ ฟรีดาวน์ผ่อน 6,000 นะคะหรือใครจะซื้อสดมาต่อรองราคาแวตหน้างานได้เลยนะคะน้องจ๊ะจ๋าเปิดทำการทุกวันนะคะที่บริษัทเพชรยนต์นะคะเดี๋ยวเราไปดูความสวยความเดิมกันนะคะคันนี้น่าสนใจหรือเปล่านะคะ เพียงเพราะว่าราคาค่อนข้างจะถูกแล้วก็นานๆจะเข้ามาทีนึงนะคะ ตัวนี้นะคะได้ไฟหน้าเดิมนะคะของไฟหน้าโปรเจคเตอร์ไม่ใช่ไฟหน้าฮาโลเจนนะคะ สภาพไฟหน้าสวยใหม่เดิม มาพร้อมกระจังหน้าสีดำ piano black โลโก้โตโยต้าตรงกลาง แล้วก็ ทะเบียนนะคะ2ทพเท่าททหาร 1208 ได้ไปพร้อมกับตัวรถสำหรับลูกค้าที่มีรายได้นะคะอยู่ที่ 14,000 บาทนะคะ 14,000 บาทเช่าซื้อคนเดียวได้โดยไม่ต้องค้ำนะคะคันนี้ จะเอาไว้ไปตีตู้นะคะสแตนเลสนะคะก็ยังสามารถทำได้นะคะ เพราะว่ารายละเอียดรอบคันอื่นๆนะคะ ทุกอย่างเลยนะคะ ก็คือพร้อมใช้งานแล้วไม่ต้องไปทำอะไรเพิ่มเติมเลย ส่วนตรงที่ถัดมาจากตรงใต้โคมไฟนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของสีดำนะคะ ลงตัวสวยมากนะคะ ใครเห็นก็รีบเลยนะคะ เพราะว่าตอนนี้ที่เพชรยนต์มีแค่คันเดียวเท่านั้น มีแค่คันเดียวเท่านั้นนะคะ มาดูรายละเอียดของล้อกันนะคะ ตัวนี้นะคะได้ล้อกระทะนะคะ ได้ล้อกระทะยางดอนลอปยางปี 2020 นะคะ ได้ยางปี 2020 มาพร้อมกับขอบ 15 นะคะ ขอบ 15 หรือเปล่าเอ่ยนะคะ น่าจะประมาณนี้ ส่วนของสภาพใต้ซุ้มล้อก็ของเดิมทั้งหมด นะคะ รถตัวนี้นะคะ โครงสร้างเดิมบอดี้เดิมจริงๆนะคะ รถไม่เคยชน ไม่เคยพลิกคว่ำไม่เคยจมน้ำไม่เคยไฟไหม้ ถ้าเจอรับประกันรับซื้อคืน ในส่วนของ ข้างซุ้มล้อนะคะข้างซุ้มล้อมีไฟเลี้ยวกระจกให้นะคะมีไฟเลี้ยวให้ส่วนกระจกนี้นะคะเป็นปรับไฟฟ้ามาพร้อมคำว่าไฮลักซ์นะคะ ลูกค้าคนไหนนะคะอยากได้บอกเลยคันนี้สวยตอบโจทย์แน่นอนนะคะจะเอาไปขนทำไร่นะคะพวก เกษตรกรนะคะชาวเกษตรกรหรือ พ่อค้าแม่ขายที่ใช้ทำมาหากินจริงๆเพราะคันนี้ผ่อนแค่ 6,000 อาจจะเป็นรถคันที่2ที่3ของบ้านนะคะคันนี้ราคาตอบโจทย์คุ้มค่าน่าสนใจนะคะ แล้วก็ในส่วนของ สภาพใต้คัสซีนะคะสภาพใต้คัสซีตัวนี้นะคะก็เป็นคัสซีเดิมนะคะน็อตไม่มีรอยแกะไม่มีรอยขัดไม่มีรอยคาย นะคะคัสซีเดิมทั้งหมดแล้วก็ในส่วนของล้อกระทะตรงนี้นะสังเกตนะคะความใหม่ก็คือสีแต้มมาร์กจากโรงงานยังอยู่เลยนะคะสีแต้มมาร์กจากโรงงานยังอยู่ยางก็ได้สภาพสวยๆเดิมๆแบบนี้นะคะให้ดูกันชัดๆนะคะของเดิมโครงสร้างเดิม body เดิมจริงๆนะคะแล้วก็มีที่นะคะเกาะนะคะ นี่เลย สภาพครบสมบูรณ์แบบมากนะคะไมล์คันนี้นะคะไมล์แค่160,000เท่านั้นไมล์แค่160,000เท่านั้นนะคะปี2018ไมล์160,000นะคะ แล้วสภาพด้านหลังก็สวยเดิมทั้งหมดเลยรวมไปถึงไฟท้ายนะคะไฟท้ายไฟหลอดไฟเลี้ยวนะคะไฟเลี้ยวไฟถอยไฟเบรกนะคะเป็นหลอดไส้แล้วก็สังเกตรอยเม็ดอาร์คนะคะตรงฝากระโปรงนี้นะคะเดิมทั้งหมดเลย นะคะเดิมทั้งหมดเลยลูบไปไม่มีรอยบาดมือไม่มีรอยพ่นสีโป๊สี ไฟ ดวงตาที่3นะคะมีแล้วก็ฝาท้ายจะเป็นแบบล็อกนะคะ ล็อกแบบนี้เลย นานแล้วนะคะไม่เห็นเข้ามานะคะมีเพิ่งเข้ามาเท่านั้นนะคะเพิ่งมีเข้ามาเองนะคะคันนี้เพิ่งมีเข้ามาจริงใครที่ต้องการจริงๆนะคะแล้วก็สนใจมองหาอยู่ในช่วงนี้ก็รีบตัดสินใจนะคะโทรมาจับจองหรือสอบถามรายละเอียดการจัดไฟแนนซ์กับน้องจ๊ะจ๋าหรือจะซื้อสดนะคะ สภาพด้านหลังนะคะในส่วนของกันชนก็อยู่ในสภาพเดิมค่ะอยู่ในสภาพเดิม สีเดิมนะคะเห็นไหมเอ่ยอาจจะมีสภาพรอยใช้งานมาบ้างนะคะตรงที่ หลังหัวเก๋งนะคะ แล้วก็นี่คือในส่วนของสภาพ ของ liner นะคะบอกเลยว่าเก็บสัมภาระได้เยอะมากนะคะเก็บสัมภาระได้เยอะมากแล้ว liner สภาพค่อนข้างจะใหม่ นะคะค่อนข้างจะใหม่กริบเลยนะคะนี่น้องจ๊ะจ๋าไม่ได้เปิดฝาท้ายให้ดูนะคะเพราะว่าต้องใช้2คนเปิดนะคะไม่ถนัดเพราะว่ามือนึงถือกล้องนะคะ ใครสนใจนะคะสนใจคันนี้เลยจริงๆนะคะอาชีพอะไรบ้างออกได้นะคะออกได้ทุกอาชีพนะคะอยู่ต่างจังหวัดก็ออกได้เช่นกันตอนนี้มีโปรขับฟรี90วันนะคะเหมาะมากเลยสำหรับคนทำมาหากินและทำกิจการส่วนตัวนะคะเจ้าของกิจการคันนี้เหมาะตอบโจทย์แน่นอน มาดูในส่วนของ สภาพใต้คัสซีนะคะ สภาพใต้คัสซี นะคะเลขตัวถังเดิมๆนะมีของเดิมของใหม่หมดนะล้ออะไหล่ท่อปลายท่อต่างๆนะคะสีแต้มมาร์กจากโรงงานยังอยู่เลยให้ดูจากสภาพที่น้องจ๊ะจ๋ารีวิวว่าคันนี้น่าสนใจขนาดไหนนะคะเพราะว่าน้องจ๊ะจ๋า จะรีวิวตามความเป็นจริงแล้วก็ให้เห็นสภาพจริงๆนะคะใครไม่เชื่อก็ให้ญาติหรือ ให้ คนรู้จักมาดูรถให้นะคะถ้าไม่สะดวกมาดูรถด้วยตัวเอง นะคะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะในส่วนของภายในนะคะกันบ้างนะคะถึงจะเป็นแคปนะคะตรงห้องเก๋งนะคะแต่ถือว่า ยังกว้างนะคะแล้วก็นั่งขับได้สะดวกสบายแน่นอน คุมโทนด้วยสีดำทั้งหมดนะคะในส่วนของห้องเก๋ง แผงประตูนะคะสีดำคุมโทนทั้งหมดเลยปุ่มปรับกระจกไฟฟ้าปุ่มเซ็นทรัลล็อกวัสดุอุปกรณ์ต่างๆพร้อมใช้งานได้ปกตินะคะแล้วก็พวงมาลัยนะคะสภาพใหม่ๆเลยนะคะพวงมาลัยสภาพใหม่ๆนะคะไมล์ก็แค่160,000เนาะไมล์160,000ไมล์แท้เลยนะคะถ้าไม่เชื่อเดี๋ยวสตาร์ทให้ดูนะคะพร้อมกับเครื่องยนต์เดิมๆนะ รีบเลยนะคะรีบตัดสินใจเลยคนที่เห็นคลิปน้องจ๊ะจ๋านะ FC และแฟนคลับของน้องจ๊ะจ๋ารีบตัดสินใจด่วนเลยมีคันเดียวโอ้ยต้องขออภัยด้วยนะคะไม่ใช่160,000นะคะมาอยู่ที่ 116,000 กิโลไมล์ 116,000 กิโลเท่านั้นนะคะซึ่งเป็นไมล์แท้ไมล์เดิมนะคะราคาก็ถูกด้วยนะคะตัวนี้ราคาก็ถูกนะคะใครสนใจใครอยากได้อยากจับจองนะคะ น้องจ๊ะจ๋ายินดีดูแลทุกเคสเลยนะคะเป็นคนจะพูดภาษาอีสานก็ได้นะคะพูดภาษาอีสานด้วยก็ได้นะฟังออกนะเป็นคนจังหวัดสุรินทร์นะคะ แล้วก็ในส่วนของเบาะนี้นะคะได้เบาะหนังนะคะตัวนี้ได้ในส่วนของเบาะหนังสีดำสภาพเดิมแล้วก็สังเกตตรงที่ รองศีรษะนะคะก็จะเป็นรุ่นแบบคลาสสิกมาเลยนะคะนี่คือของเดิมแม่แรงนะคะต่างๆเอาอะไหล่ทุกอย่างพร้อมใช้งานได้ปกตินะคะของทุกอย่าง perfect มากนะคะคันนี้น่าสนใจมากเดี๋ยวน้องจ๋าจะเปิดในส่วนของห้องข้างนะคะผู้โดยสารคน ห้อง ตรงประตูนะคะข้างคนขับให้ดูเลยนะคะรีวิวให้เห็นกันชัดๆเลยว่าคันนี้น้องจ๋ารีวิวนะคะตามความจริงแน่นอนนะคะไม่จกตาลูกค้าเลยนะคะที่เพชรยนต์เท่านั้นนะคะรถเกรด A ที่เพชรยนต์เท่านั้นเลย นี่นะคะสภาพค่อนข้างจะใหม่และว้าวกันเลยนะคะสภาพค่อนข้างจะใหม่และว้าวกันเลยนะคะใครได้นะคะไปคันนี้บอกเลยคุ้มค่าไม่มีผิดหวังแน่นอนนะคะเจ้าของเดิมสภาพสวยดูแลรักษาดีนะคะคอนโซลตรงกลางอะไหล่วัสดุต่างๆอยู่ครบหมดสมบูรณ์แบบรวมไปถึงคอนโซลเกียร์นะคะและเบาะต่างๆก็อยู่ในสภาพดีพร้อมใช้งานนะคะเดี๋ยวน้องจ๊ะจ๋าจะพาลูกค้านะคะไปชมในส่วนตัวของห้องเครื่องนะคะตอนแรกนะคะพูดไมล์ผิดนะคะเมื่อกี้ดูผิดไมล์แค่ 116,000 กิโลเมตรเท่านั้นไม่ใช่ 160,000นะคะแค่ 110,000นะคะเป็นไมล์แท้ไมล์เดิมแล้วก็การที่ พูดไปตรงๆก็คือไมล์ไม่ได้กอแน่นอนนะคะเดี๋ยวเราไปดูนะคะห้องเครื่องกันเลยเดี๋ยวน้องจ๊ะจ๋าพาไปดูนะคะกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะดูให้จบคลิปกันเลยไปดูนะคะ มาดูสภาพเครื่องยนต์นะคะของรถคันนี้นะคะ เป็นเครื่อง 2.4 เชื้อเพลิงดีเซลล้วนนะคะคันหน้าเดิมนะคะคันหน้านี่เดิมทั้งหมดเลยนะคะคันหน้านี่เดิมทั้งหมดเลย แบตเตอรี่เดิมๆนะคะ แบตเตอรี่เดิมๆ เครื่องยนต์เดิม นะคะ ไม่มีรอยแก้ไข ตกแต่งหรือดัดแปลงใดๆนะคะคันหน้าเดิมทั้งหมด แก้มซ้ายแก้มขวาอยู่ในสภาพสมบูรณ์แบบนะคะน็อตฝากระโปรงไม่มีรอยขันขยับ รอยซีลทางมะพร้าวจากโรงงานตรงนี้นิ่มๆ จิกลงแสดงว่ารถไม่ได้โป๊สีมานะ ฉนวนกันความร้อนแมวเม็ดอาร์คต่างๆ อยู่ครบหมด นี่คือการันตีนะคะ การคัดรถของบริษัทเพชรยนต์นะคะ ไมล์แค่ 110,000 เองนะคะ ถือว่าคุ้มนะในราคา 349,000 บาท ถือว่าคุ้มมากๆเลย เดี๋ยวน้องจ๊ะจ๋าจะสตาร์ทเครื่องยนต์ให้ดูนะคะ อันนี้คือได้ยินเสียงสภาพเครื่องยนต์นะคะ น้องจ๊ะจ๋าสตาร์ทเครื่องยนต์ไว้อยู่นะ อันนี้คือสตาร์ทให้ดูกันชัดๆเลย กล้องสดนะคะโดนสดเลยนะคะ ไม่มีโกหกลูกค้าแน่นอนนะคะ นี่เครื่องยนต์ที่สตาร์ทเครื่องยนต์ไว้อยู่นะทำงานได้ปกติไม่มีเสียงดังนะคะ เครื่องยนต์นิ่งกริบ น่าสนใจและสวยน่าสนใจมากนะคะ คันนี้บอกเลยว่าออกได้ทุกอาชีพแล้วก็ออกได้ทุกจังหวัดนะคะ ใครอยากได้จริงๆนะคะ ติดต่อหาน้องจ๊ะจ๋าเบอร์ 094-298-7766 เบอร์สายตรงเลยนะคะ เบอร์สายตรงเลยฝากไว้ด้วยนะคะ ก่อนจากกันไปก็ กดไลค์กดแชร์นะคะ ใครอยากได้โปรโมชั่นเด็ดๆของน้องจ๊ะจ๋าก็โทรเข้ามาคุยกันก่อนเนาะโทรสอบถามรายละเอียดแล้วก็ ข้อเสนอแนะแล้วข้อน่าสนใจต่างๆนะคะ ก็สามารถสอบถามกันเข้ามาได้สำหรับวันนี้จ๊ะจ๋าขอตัวลาไปก่อนกับเจ้า Toyota Revo นะคะ ตัวตอนเดียวปี 2018 ราคา 349,000 บาทสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ